สุดยอดของความดกนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผมกับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับในเบื้องหมากเนาะ นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าซิตโต้เจ้าแปดครับผม บุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ บรรยากาศสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่บรรยากาศ ดีมากๆเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับผมสำหรับเรื่องเล่าที่เฮาสิเว้าจากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผมนี่เนาะ ที่ผมถือว่าดกที่สุดนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่นั่นก็คือซิตโต้เจ้าแปดอย่างที่ผมได้เกริ่นนำเนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกล้องทางนี้ครับผมที่นี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ เบิ่งกันชัดๆเนาะครับผมพิกัดนี่อยู่บ้านมะค่าครับตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งพื้นที่อยู่นี่นะครับผมยี่สิบห้าไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ใส่ข้าวนะครับเพื่อที่จะทำการทดลองในการปลูกนะครับเบิ่งทั้งเบิดนี่มีอยู่ประมาณสี่หาสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกรวงแล้วนะครับผมนี่สำหรับสายพันธุ์ที่จะนำเสนอในวันนี้ครับพี่น้องครับนี่ เบิ้งเบิงครับพี่น้องครับนี่เนาะเป็นสายพันธุ์ที่ดกที่สุดนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะ เอาสำหรับสายพันธุ์นี่ครับมีชื่อว่า ซิตโต้เจ้าแปดครับผมนี่คือแปลงทดลอง ของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม ข้าวเจ้านาปังพื้นแข็ง อายุการเก็บเกี่ยวนะครับสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันครับพี่น้องครับนี่สำหรับซิตโต้เจ้าแปดนะครับ ในปีนี้นะครับทำการเพาะปลูกเป็นปีแรกนะครับ ทั้งเป็นการทดลองทั้งเป็นการเอ่อเบิ่งนะครับว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนี่มาเบิ่งเรื่องของการแตกกอนี่ การแตกกอนี่ เอ่อเบื้องกอนี่เป็นตัวอย่างนี่ครับผมนี่ นี่คือหนึ่งเมล็ดครับพี่น้องครับนี่หนึ่งเมล็ดนะครับนี่ ออกห่วงหลังเขานี่ครับผมแต่ว่าส่วนมากก็คือออกรวงแล้ว หนึ่งเมล็ดนี่ แตกกอนี่ว่ามันหัวสิงไข่ครับพี่น้องครับนี่ ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบต้นเลยทีเดียวนะครับผมนี่ นี่ลักษณะเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้ครับผมนี่เนาะ ว่ามันสามสิบต้นครับพี่น้องครับนะ และก็นอกจากนั้นนะครับให้พี่น้องได้เบิ้งนี่ครับผมนี่เห็นบ่ นี่ซุ่มนี่ เพิ่งสลัดเกสรไปครับผม แล้วก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ครับผมพี่น้องครับนี่กอเดียวนี่ นี่กอเดียวนี่พี่น้องครับนี่เห็นไหม นี่คือหนึ่งกอครับผมพี่น้องครับเบิ้งบัดนี้ ลักษณะของเมล็ดเบิ้งพี่น้องครับนี่เห็นบ่ บุ้ยเบิ้งเนี่ย ลักษณะเม็ดยาวนะครับเม็ดยาว ใหญ่นะครับ และก็มีการจับกันของระแงะอย่างถี่มากเลยทีเดียวครับผมพี่น้องครับ นี่ บ่มีการตัดต่อบ่มีการแสดงแท่นครับพี่น้องครับนี่เห็นเห็นกันเลยนะครับนี่ อยู่ข้างๆป้ายเนาะนี่ ยังยังไม่พอนะครับให้ดูความมหัศจรรย์ของข้าวสายพันธุ์นี้ นอกจากนะครับ ทั้งเบิดประมาณหาไร่นะครับที่ทำการเพาะปลูกอยู่หม่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากกออยู่ข้างๆป้ายนี้แล้วครับผมพี่น้องครับ ยังที่เห็นเนาะ หนึ่งกอก็มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้น บาทที่นี่เขามาเบิ้งนะครับผมสำหรับ เข่านะครับ ที่ไหลจากเอ่อไฮหน้าไฮนี่นะครับผมนี่ ไฮหน้าไฮนี่ซิโต้เจ้าแปด ไหลลงสู่ห้องเหมียงก็เลยจงไว้นะครับ เป็นงานวิจัยเล็กๆครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องป้องไปได้มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ ถอกก่อน แน่จักหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของน้ำเรื่องของ เอ่ออินทรีย์สารที่อยู่ข้างในห้องเหมียงนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่เบิ้ง ผมสิแพนกล้องให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ้งกันชัดๆถึงความดกนะครับของ ข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าซิโต้เจ้าแปดครับพี่น้องครับเบิ้งเนี่ย เบิ้งเบิ้งเอารถครับพี่น้องครับนี่ ซิโต้เจ้าแปดเบิ้ง ครับ นี่ นี่เบิ้งกอนี่พี่น้องเบิ้งกอครับผม นี่ ผู้ใดมาเบิ้งอยู่โคกหนองหน้าท่ามมาคามาสารคามอยู่หมองนี่ เพิ่นมีความประทับใจหลายสำหรับเข่าสายพันธุ์นี่ เบิ้งการแตกกอของเพิ่นนะครับผมเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเรามาดูด้านนี้ เบิ้งครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ขันเบิดหน้าของพี่น้องปองปายนะครับเป็นจังสีเบิดพี่น้องเสียจังไหนครับผมนี่ ป๊าดนี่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  นี่โดยเฉพาะอยังยิ่งเห็นบ่นี่ กองไปนี่แมนเบิดเนี่ยครับผมนี่ ซึ่งอยู่นี่มีบอกกี่ก่อครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ นี่ นี่คือข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าซิโต้เจ้าแปดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับได้มาเบิ่งกันเนาะ สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่บอกว่าดกที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับนั่นก็คือซิโต้เจ้าแปดนะครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากสิมาศึกษาดูงานเด้อ มาเบิ่งว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่หมายเลขโทรศัพท์ของลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ มีพี่น้องป้องปายนะครับจากหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดครับ มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนี่เออ แต่ละมือแต่ละมือนะครับบ่ต่ำกว่า สามสี่ คณะครับผมนี่ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายอยู่นี่เนาะ เพื่อสิได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวที่จะทำการเพาะปลูกนะครับผมในฤดูนาปี หรือว่านาปังรอบที่สองนี้นะครับผมเอาสำหรับท่านใด อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้ครับผมซิตโต้เจ้าแปดนะครับของเรา มีจำนวนจำกัดนะครับผมใครที่จะใส่ในรอบต่อไปนะครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่นี่คือความดกของซิตโต้เจ้าแปดครับผม